สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องฟังให้รู้ วันนี้มีคำราชาศัพท์ หมวดร่างกายมาฝากนะคะ มีคำไหนบ้าง ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ พระวรกาย อ่านว่า พระวรกาย แปลว่า ร่างกาย พระเศียร อ่านว่า พระเศียร แปลว่า ศีรษะ พระเกศา อ่านว่า พระเกศา แปลว่า ผม เส้นผม พระพักตร์ อ่านว่า พระพักตร์ แปลว่า ใบหน้า พระนลาฏ อ่านว่า พระนลาฏ แปลว่า หน้าผาก พระขนง อ่านว่า พระขนง แปลว่า คิ้ว พระอุณาโลม อ่านว่า พระอุณาโลม แปลว่า คนระหว่างคิ้ว พระเนตร อ่านว่า พระเนตร แปลว่า ดวงตา พระอัสสุชน อ่านว่า พระอัสสุชน แปลว่า หนามตา พระกรรณ อ่านว่า พระกรรณ แปลว่า หู พระนาสิก อ่านว่า พระนาสิก แปลว่า จมูก พระปรางค์ อ่านว่า พระปรางค์ แปลว่า แก้ม พระมัสสุ อ่านว่า พระมัสสุ แปลว่า หนวด พระโอษฐ์ อ่านว่า พระโอษฐ์ แปลว่า ปาก พระชิวหา อ่านว่า พระชิวหา แปลว่า ลิ้น พระทนต์ อ่านว่า พระทนต์ แปลว่า ฟัน พระเพลุ อ่านว่า พระเพลุ แปลว่า เพดานปาก พระหนุ อ่านว่า พระหนุ แปลว่า คาง พระศอ อ่านว่า พระศอ แปลว่า คอ พระอังสา อ่านว่า พระอังสา แปลว่า บ่า ไหล่ พระรากขวัญ อ่านว่า พระรากขวัญ แปลว่า กระดูกไหปลาร้า พระพาหา อ่านว่า พระพาหา แปลว่าแขน ตั้งแต่ไหล่ถึงศอก พระกร อ่านว่าพระกร แปลว่าแขน ตั้งแต่ข้อศอกถึงข้อมือ นิ้วพระหัตถ์ อ่านว่า นิ้วพระหัตถ์ แปลว่า นิ้วมือ พระอังคุฐ อ่านว่า พระอังคุฐ แปลว่า นิ้วหัวแม่มือ พระดัชนี อ่านว่า พระดัชนี แปลว่า นิ้วชี้ พระมัชฌิมา อ่านว่า พระมัชฌิมา แปลว่า นิ้วกลาง พระอนามิกา อ่านว่า พระอนามิกา แปลว่า นิ้วนาง พระกนิษฐา อ่านว่า พระกนิษฐา แปลว่า นิ้วก้อย พระอุทร อ่านว่า พระอุทร แปลว่า ท้อง พระนาภี อ่านว่า พระนาภี แปลว่า สะดือ พระปริสดาง อ่านว่า พระปริสดาง แปลว่า หลัง ส่วนหลังของร่างกาย พระอุระ อ่านว่า พระอุระ แปลว่า อก พระเพลา อ่านว่า พระเพลา แปลว่า หน้าตัก พระที่นั่ง อ่านว่า พระที่นั่ง แปลว่า ก้น พระชานุ อ่านว่า พระชานุ แปลว่า เข่า พระชงฆ์ อ่านว่า พระชงฆ์ แปลว่า แข้ง พระโลมา อ่านว่า พระโลมา แปลว่า ขน พระบาท อ่านว่า พระบาท แปลว่า เท้า ฝ่าพระบาท อ่านว่า ฝ่าพระบาท แปลว่า ฝ่าเท้า พระโคภกะ อ่านว่า พระโคภกะ แปลว่า ตาตุ่ม ข้อเท้า พระฉวี อ่านว่า พระฉวี แปลว่า ผิวหนัง พระปัปผาสะ อ่านว่า พระปัปผาสะ แปลว่า ปอด พระอันตะ อ่านว่า พระอันตะ แปลว่า ลำไส้ใหญ่ พระอันตคุณ อ่านว่า พระอันตคุณ แปลว่า ลำไส้เล็ก หลอดพระวาโย อ่านว่า หลอดพระวาโย แปลว่า หลอดลม พระวักกะ อ่านว่า พระวักกะ แปลว่า ไต พระอามาสัย อ่านว่า พระอามาสัย แปลว่า กระเพาะอาหาร พระปิฏฐิกันทกัตถิ อ่านว่า พระปิฏฐิกันทกัตถิ แปลว่า กระดูกสันหลัง พระโสนี อ่านว่า พระโสนี แปลว่า ตะโพก พระเทโส อ่านว่า พระเทโส แปลว่า เหงือก ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับคำราชาศัพท์หมวดร่างกาย ขอบคุณสำหรับการกดติดตามช่อง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ